ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไหร ก็ยอมแค่เพียงขอ
และช่วงนี้มาดูการเตรียมงานละครโปรเจกต์ยักษ์ของค่ายเป่าจินจง กับสาปพระเพ็ง ที่ต้องมีเรื่องราวสองยุคสมัย ทั้งปัจจุบันและภาคอดีตพันปี ว่าต้องมีความละเอียดพิถีพิถัน ยุ่งยากเหนื่อยหนักกันขนาดไหนคะอาตู
เหนื่อย พอสมควรนะครับแต่เป็นความภูมิใจอย่างนะฮะที่ที่ ได้ทำละครยากๆเพราะ ชอบละครที่มีความโดดเด่นอยู่ในตัวนะครับสาปพระเพ็งเนี่ยจะแปลกกว่าละครเรื่องอื่นคือ ความเป็นอดีตกับปัจจุบันเนี่ยจะมากพอๆกันเกือบจะ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยในการเตรียมงานเนี่ยเราก็ต้องคิดก่อนว่า เนื้อเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อพันปีที่แล้ว มันเป็นจินตนาการเราจะอิงความเป็นจริงไหม ถ้าอิงจะอยู่ในยุคไหนนะครับก็ได้ได้ มีอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งซึ่งท่านเป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ท่านก็บอกว่าน่าจะเป็นปลายยุคศรีวิชัยซึ่งเป็นยุคที่ ประเทศไทยเนี่ยโดดเด่นมากทางด้านค้าขายมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากๆเลยเราก็จะยึดยุคนั้นนะครับเป็นหลักไว้ก่อนเป็นการเตรียมงานที่ค่อนข้างจะโหดนะครับทั้งเสื้อผ้าทั้งอาวุธทั้งสารพัดก็มีน้องที่เขาเก่งทางด้านเสื้อผ้าเนี่ยนะครับมามาช่วยดูแลกัน นะฮะแล้วก็ออกแบบ
สาปพระเพ็งเนี่ยอาจารย์ก็จะไปเป็นลักษณะคือประยุกต์งานออกแบบของศิลปะสมัยศรีวิชัยเนี่ยนะคะให้เข้ากับบทละครนะคะจะมี layer ของการออกแบบค่อนข้างหลายซับซ้อนนิดนึงนะคะโดยที่คำนึงถึงเรื่องของลูกปัดนะคะแล้วก็โทนสีของชุดก็สองเมืองก็คือเมืองพระจันทร์เนี่ยจะเป็นโทนเย็นเราจะใช้สีโทนเย็นสีฟ้าสีเงินนะคะแล้วอาจจะมีสีสำริดนะคะส่วนพระอาทิตย์เนี่ยก็ใช้โทนสีร้อนก็ได้แก่สีแดงสีทองนะคะสีลักษณะเหมือนทองแดงอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแยกด้วยโทนสี
ก็จะมี พี่นุชเขาเป็นคนคอยดูแลเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าอะไรทั้งหลาย นะฮะของแต่งฉากก็ยากที่จะต้องหามา
โอ้โหเต็มมากเต็มตั้งแต่ เสื้อผ้าหน้าผมยันสถานที่เลยนะครับเรียกว่าไม่น้อยหน้าใครเพราะว่าแต่งตัวกันแต่ละแต่ละทีเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานเพราะว่าเพื่อให้ทุกอย่างมันออกมาสมบูรณ์และสวยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าแค่เห็นชุดแค่เห็นฉากก็อลังการมากแล้วครับ
ถ้าเกิดเป็น part อดีตนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยคือทุกคนเต็มยศแล้วก็เต็มที่มากเลย
ชุดในวังนะคะชุดราชสำนักในวังเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของลูกปัดเราจะใช้ถ้าดูจากโปสเตอร์ที่ถ่ายครั้งแรกเนี่ยจะมีเรื่องของการห้อยลูกปัดค่อนข้างเยอะเพื่อเราต้องการเน้นให้เห็นว่าในยุคนี้มันเฟื่องฟูด้านเทคนิคการทำลูกปัดจริงๆนะคะอย่างเสื้อผ้าเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกผ้าได้ ได้ที่ดูวิจิตรและก็แปลกตาจากงานที่เป็นย้อนยุคสมัยอื่นค่ะอย่างชุดนักรบเนี่ยชุดนักรบก็จะมีเรื่องของหนังนะคะแล้วก็มีลักษณะเครื่องประดับเป็นกำไลข้อมือหรือว่าที่คาดศีรษะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะโทนสีสำริดค่ะ
ก็จริงๆปกติเสื้อผ้าหน้าผมเป็นจะแบบแน่นค่ะก็จริงๆแล้วจะมีแบบเสื้อเกราะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเต็มไปหมดเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ก็เรียกว่าเป็นการอยู่ในบ้านตัวเองคือในเมืองตัวเองนะคะก็เบาๆแบบเป็นชุดอยู่นี่ชุดอยู่บ้านนะคะคุณผู้ชมคะไม่ได้ออกไปข้างนอกนี่ชุดอยู่บ้านแต่งหน้าอยู่บ้านใส่ตุ้มหูอยู่บ้าน <laughs> เบาๆค่ะเรื่องนี้แต่งหน้าน้อยบางๆนะคะแล้วก็ถ้าเป็นลบก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งหนักกว่านี้อีกนะคะ
พอเป็นน้องนางแล้วก็แต่งตัวสวยขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นทาสเนี่ยก็จะเบากว่านี้เยอะมาก ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นชุดในราชพิธีค่ะ เป็นพิธีแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ใส่แค่ฉากเดียวในเรื่อง
ตอนนี้คอเกร็งเห็นไหมครับ <laughs> หมวกมันสูง นะครับ ก็เสื้อผ้านี่คือมันจะมีอยู่หลายชุดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าชุดที่เห็นอยู่นี้เป็นชุดพระราชพิธีนะครับ ซึ่งจะเป็นชุดที่เต็มยศที่สุด ก็จะมีหมวกทรงแหลมนะครับ สูงมาก จริงๆทุกชุดก็จะเบาครับ บางชุดก็จะน้อยชิ้น มีแต่สร้อยแล้วก็ผ้านุ่งครับ
บิ๊กแพคดีกว่าครับ <laughs> เรียกว่าซิกเลย <laughs> ช่วงนี้ต้องบอกว่า ซิกมันหายหมดแล้วเลยต้องเอา สร้อยเส้ยอะไรมาคุมกันนิดนึงจริงๆผู้ชายก็เยอะนะครับเพราะว่าต้องมีติดวงติดวิกติดกาวอะไรแล้วก็จะมีชุดมีแบบผ้าเป็นแบบพลิ้วๆเหมือนกันซึ่งต้องบอกว่าในการแต่งกายเนี่ยต้อง ต้องยกให้เหมือนกันต้องบอกว่าแต่งกายนี้ไม่แพ้ไม่แพ้ของผู้หญิงเลยครับ
ทีนี้พอมาคิดถึงสถานที่เนี่ย สถานที่ในยุคนั้นไม่เหลือแล้ว นะเราก็ต้อง จินตนาการขึ้นมาเองละทีนี้ก็ต้องอาศัยฝ่ายศิลปกรรมของช่องที่จะมาช่วย เนรมิตภาพของวังของ สถานที่ต่างๆซึ่งให้เหมาะสมกับเรื่อง
บางส่วนเนี่ยก็จะเป็นยังคงคอนเซปต์เดิมของของบทประพันธ์อยู่นะคะแล้วที่มาแปลงมาเป็นบทโทรทัศน์เนี่ยก็ยังคงเรื่องของปราสาทหินอะไรต่างๆนะคะ
แล้วเราก็เอามาผสมกับ location รอบๆประเทศไทยทั้งหลาย ที่ได้เดินทางไปไปดู location แล้วก็เตรียมไว้สำหรับเรื่องนี้เพราะว่าอยากได้ความแปลกนะฮะอยากได้ความสวยงามประมาณเกือบห้าเดือนนะต้องใช้เวลามากถึงขนาดนั้นนะครับเฉพาะเดินทางไปตามจังหวัดต่างๆเพื่อที่จะไปดูที่ถ่ายนี้ก็ ใช้เวลาหลายเดือน นะสามสี่เดือนแล้ว ขณะที่ถ่ายไปแล้วระหว่างถ่ายทำก็ยังต้องไปดูอีกนะครับเพราะเวลามีฉากคนเขียนบทเขียนมามีอย่างนี้อย่างนี้เราก็ต้องคิดตามละเฮ้ยตรงไหนที่จะเหมาะตรงไหนที่จะแปลกตาตรงไหนที่จะสวยที่สุดเพื่อที่จะให้ออกมาแล้วคนดูมองแล้วอืม เชื่อว่ามันเป็นสภาพของเมื่อพันปีที่แล้ว แล้วเราก็ไปตามปราสาทต่างๆปราสาทพนมรุ้งปราสาทเมืองต่ำ ปราสาทเมืองสิงห์ใช้ถึงสามปราสาทด้วยกันเข้ามาร่วมผสมเป็นเป็นฉากในเรื่องนี้
เยอะมากเรียกว่า เหมือนจะเป็นหนึ่งรายการท่องเที่ยวทั่วไทยมี unseen ด้วยมีถูเรียกว่าทั่วประเทศเลยเกือบจะนะครับภาคอีสานก็ไป ภาคโอ้โหเรียกว่าไปเยอะไปในสถานที่ที่ที่บางทีเราไม่ค่อยได้เห็นด้วยแต่ว่าคุ้มมากและสวยมากต้องดูในสาปพระเพ็งให้ได้ครับว่ามีสถานที่อะไรบ้าง
ถ้าพูดถึงสถานที่ที่ประทับใจจริงๆอ่ะคือต้องบอกว่าที่เขาย้อยค่ะที่จะจะเห็นในฉากจะเป็นเหมือนบึงมรกตอย่างเงี้ยค่ะคือสวยมากอ่ะคือมันรู้สึกว่าไปแล้วแบบเราไม่เคยคิดแล้วว่ามันจะมีที่สวยๆแบบนี้แล้วก็เป็นที่ที่อาจจะไม่เคยมีใครเข้าไปเพราะมันจะเป็นเหมือนเหมืองแร่ร้างอะไรเงี้ยค่ะพอถ่ายมาไม่ว่าจะเป็นเขาเป็นน้ำซึ่งเป็นสีเขียวมากแล้วก็ทีมเซตฉากแต่ว่าเซตเป็นต้นไม้เป็นที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยคือสวยมากแล้วก็ดูดูโรแมนติกด้วยเพราะมันจะเป็นซีนที่เหมือนพระเอกนางเอกเขาไปแบบพอดรักกันด้วยอยู่ในกลางน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงที่เราไปถ่ายแถวเพชรบุรีครับเป็นบ้านของโฬมในเรื่องครับตอนแรกเราก็เฮ้ยอันนี้บ้าน สร้างขึ้นมาเพื่อถ่ายจริงๆคือคล้ายๆเรือครับตอนแรกมองเห็นเป็นเก๋งเรือเลยครับแล้วก็หลังคาสูงแหงนเชียวแต่ว่าเห็นอาตู่บอกว่าตอนที่มีพายุเข้ามา มันล้มไปทั้งหมดครับ ก็เลยน่าเสียดายที่ที่เราได้ถ่ายไปไม่กี่ฉากครับ
บ้านของเราไม่ธรรมดาครับเป็นบ้านแม่ทัพต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับต้องดูกันให้ได้ดีกว่าเพราะว่าบ้านเป็นทรงที่แปลกตาและไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเหมือนกันนะครับ สวยมีรูปแบบเอกลักษณ์ เรียกว่าไม่เหมือนใครเลยนะครับเป็นการดีไซน์ที่สุดยอดมาก
ฉากของแม่ทัพติสานะคะก็จะเป็นออกแบบบ้านแม่ทัพเนี่ยเป็นลักษณะเป็นบ้านของพื้นถิ่นทางตอนเหนือของเกาะสุมาตรา
เราก็ดีไซน์ขึ้นมาแล้วเราก็ไปสร้างจริงๆเลย เพียงแต่ว่าถ่ายไปได้สักพักหนึ่งก็โดนพายุพังราบ <laughs> ซึ่งก็น่าเสียดายมากเลยฮะเราก็พยายามที่จะแก้ไขตรงนั้นให้ได้เพื่อที่จะทำงานต่อได้ เยอะมากครับเยอะมากเราเราใช้ฉากภายในปราสาทเนี่ยในห้องส่งภายในวิหาร แล้วอะไรทำนองนี้ครับซึ่งอันนี้ได้ฝ่ายศิลปกรรมของช่องสามที่ออกแบบมาได้มหัศจรรย์มาก ทุกคนดูแล้วจะมีความรู้สึกเลยพอเดินเข้าไปในฉากปั๊บเนี่ย รู้สึกว่า มันเหมือนจริงจนกระทั่งอืม เข้าไปในฉาก <laughs> เหมือนหลุดเข้าไปในยุคนั้น นะครับเหมือนหลุดเข้าไปในยุคพันปีที่แล้วเลย
ฉากในห้องส่งต้องยอมรับว่าทีมฉากเราเก่งมากนะคะคือสามารถที่จะเนรมิตคือเราจะไปถ่ายตามปราสาทต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะแต่ว่าพอเรากลับมาที่ที่หนองแขมเวลาเขาเซตจะมีความรู้สึกว่ามันมันลิงก์กันแล้วมันเหมือนสถานที่มันเป็นอยู่ในสถานที่เดียวกันนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอย่างของจอยนะค่อนข้างที่จะเหมือนมีมีฉากที่เป็นห้องอาบน้ำเพราะว่าอย่างในเรื่องเนี่ยคือต้องต้องไม่แก่เพราะว่าเหมือนอาบน้ำมันดอกจันกระเพาะอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะสวยจังเลยคือเหมือนแบบเป็นสระจริงๆมีแบบแสงจันทร์ต้องลงมาอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนอาตู่เขาค่อนข้างที่จะพิถีพิถันในเรื่องฉากในเรื่องแสงอะไรเงี้ยแต่มันรู้สึกว่าเราอยู่ในนั้นนี่คือเราถ่ายรูปแล้วรู้สึกว่ามันสวยจังเลยอะไรมันเหมือนจริงมากอะค่ะ
จริงๆส่วนคนละแบบนะครับของของฝั่งพระอาทิตย์ก็จะเป็นแบบว่าค่อนข้างดุ ค่อนข้างดูมีพลังของเราจะเป็นเมืองที่อบอุ่น
แต่รู้สึกว่าวังเราจะค่อนข้างเงียบเหงานะ วังเราจะไม่ค่อยเหมือนเอ่อปุระอมร
ปุรามรนะฮะ
เพราะว่าปุระอมรนี่เขาจะมีสนมเยอะ
เขาจะคึกคัก
เออคึกคักเฮฮาอย่างนี้
ว่ามีแต่นักบวชทั้งนั้นเลย
เออมีแต่นักบวช
ดูอย่างนี้ก็จะเห็นความแบบเป็นแบบเป็นกันเองดูมีความละเมียดละไมดีเป็นความรักสงบเรียกว่าสวย สวยไม่แพ้กันแต่ฝั่งนู้นเขาจะแบบมีกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งของเรานี่จะแบบ น่ารักกรุบกริบกรุบกริบละมุนละมุนอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอมาลบกันจริงๆแล้วก็ ฝั่งนั้นก็ขี้โกงครับ พระอาทิตย์นี่ขี้โกงเหลือเกิน
ก่อนจะได้ถ่ายทำฉากบู๊ฉากรบกันจริงๆ เหล่านักแสดงเขาต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้าง ช่วงหน้าไปดูกันค่ะ
ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไหร ก็